มาครับ ลุย สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับหลงกินแซบยามมื้อเช้าครับผม มื้อนี้ก็นั่งผู้เดียวอยู่ครับผม เชฟหนุ่ยเพิ่นบ่ว่าง แต่ว่าก่อนเพิ่นบ่ว่างนี่ เพิ่นสิออกไปเฮ็ดธุระนี่ เพิ่นก็จัดเมนูแซ่บๆ ให้เราพี่น้อง เมนูนี่ก็ชื่อว่าหมี่หยกเป็ดพะโล้ แซ่บๆ เลยพี่น้อง เป็นหมี่ เป็นเฮ็ดแบบแห้งครับผม แต่ว่าน้ำซุปมา น้ำซุปเฮ็ดมาต่างหาก เฮ็ดแยกไว้ แยกไว้ตลาดน้ำคุกคิกนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง คะน้าเกี๊ยนน้ำมันหอย แม่โบนี่มาสไตล์ฮ่องกงเลยมื้อนี้ <laughs> นี่แซ่บๆ เลยครับ โอ้ย โรยกระเทียมเจียวหอมๆ มาแซ่บๆ นะพี่น้อง ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผมก็จะได้มานำเสนอเมนูง่ายๆ แซ่บๆ ยามมื้อเช้า มื้อนี้มากับบรรยากาศถ่ายในบ้านครับ ถ่ายข้างนอกบ่ได้ ลมมันแฮง มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายแล้ว แซ่บๆ นั่นเลยครับ ปรุงเครื่อง นี่ ใส่พริกผงเข้าไป เป็นสไตล์แบบว่าแห้งๆ น้ำซุปนี่มันจะออกหวานๆ จักหน่อยแล้วนะครับ ผมสิมาใส่แต่พริกป่น พริกผง แล้วก็โรยน้ำปลาหน่อยหนึ่ง กินแบบว่าสไตล์ฮ่องกง กินไต้หวัน จีนว่าไป นี่โรยไป โอ้ย ฮ้อน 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 พี่น้อง โรยไปครับ โอ้ น้ำซุปหอมๆ หอมครับพี่น้อง โอ้ย สดฮ้อนๆ ยามมื้อเช้า กับบรรยากาศเย็นๆ ถ่ายข้างนอกบ่ได้ ลมแฮง วีวีอยู่ อ่ะ เริ่มปรุงเครื่องกันเลย ใส่กวางตุ้งนี่ครับ ผักกวางตุ้งข้างหลัง ก็บ่กล้ากินเผ็ดปานใด มาพี่น้องมา คำแรก สูดกันเลยครับ มาพี่น้อง หมี่หยก มาครับ ลุย ไปครับ เป็ดนี่นุ่มดีครับพี่น้อง นุ่มๆ เด้งๆ ฉ่ำๆ เลย แต่ผมก็สิขออนุญาตใส่มือนะครับ จังหน่อย หมี่หยก ไปครับ โอ้โห คล่องคอ กลมกล่อม รสชาติลงตัว หอมกระเทียมเจียว ใส่กวางตุ้ง แล้วนี่เป็นคะน้าผัดน้ำมันหอย เจียวน้ำมันหอย ใส่ราดด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ แซ่บๆ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ เป็นนั่น กินเป็นอาหารลดน้ำหนักก็ได้ครับผม นิ่มๆ เปื่อยๆ ครับ ไปครับ สดชื่น ติดมือ ลองอันนี้เบิ่งจักหน่อย นะครับ เป็นไง หวานกรอบ หอมกระเทียมเจียว น้ำราดนี่กลมกล่อมเลยครับ แซ่บ คำใหญ่ๆ ไปเลย โอ้โห คล่องคอ กับบรรยากาศ ลมเย็นๆ ข้างนอก ถ่ายบ่ได้ครับผม ลมแฮงโพด เมื่อวานนี่ถ่ายทางใน เมื่อก่อนนี่ถ่าย โอ้ จนว่า ลมพัดผ้าใบสแลนขาด มาพี่น้องมาแซ่บๆ กันครับ สดร้อนๆ ตอนเช้า เท่าไหร่
9 นาที
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม เอิ้นพ่อแม่พี่น้อง กินบะหมี่หยก เป็ดพะโล้ คะน้าฮ่องกง เจียนน้ำมันหอยแซ่บๆ พี่น้อง ก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผมจะได้มานำเสนอเมนูใหญ่แซ่บๆ ยามมื้อเช้า ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม